สู่ความอลังการเขาเทียนเหมินซาน วิวสวยบรรยากาศดีมากๆค่ะ ชมกระเช้าลอยฟ้าเขาเทียนเหมินซานค่ะทุกคน ในจางเจียเจี้ยนะคะ เป็นเส้นทางกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลกเลยค่ะ บรรยากาศดีสวยงามค่ะ
เดือน December
ทัศนียภาพโดยรอบสวยงามมากๆ และยังมีกระเช้าเทียนจือซานนะคะ ในโซนอู่หลิงหยาน ซึ่งสะดวกและปลอดภัย ชมวิวทิวทัศน์งดงามมากๆค่ะ เที่ยวเมืองจีนห้ามพลาด วิวหลักล้านขึ้นกระเช้ายาวที่สุดในโลก อากาศหนาวเย็นค่ะทุกคน ห้า องศา ชมหมอกบรรยากาศดีๆ มาแล้วกระเช้ามาแล้วค่ะ
อ่าตอนเช้ามาส่วนใหญ่จะจัดตอนเช้ามาถึง summer อาจจะเห็น มีเหมือนมีหมอก อ่ามันมีหมอกหมดเลยครับ
แล้วเราก็จะไม่เห็นขอบแต่เราจะไม่มองตรงกระจกเราก็จะเดินได้
แต่ไม่หมอก
หุบเขาอวตารจางเจียเจี้ย ประเทศจีนค่ะ
อ่าที่เก้าร้อยเมตร อยู่บนเก้าร้อยเมตร
ได้สิบเมตร
ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะมากันนะคะ
สวรรค์เลย
สวยงามมากๆค่ะ
ใช่ เนี่ยอ่าอ่านั่งเส้นนั้นนะ อ่าเส้นนั้นปัจจุบันนี้ปรับปรุงอยู่ประมาณปีนึงครับ อ่าวางแผนต้องใช้ประมาณปีนึง
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะคะ
เออ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
อยู่บนกระเช้าครับผม
สวัสดีค่ะ